Travel one hundred meters on a Crackshot Quadcrasher เราจะต้องไปขับรถ Crackshot Quadcrasher หรือรถแงนๆนะคะ ระยะทาง หนึ่งพัน เมตร หนึ่งจุดที่มีชัวร์ๆนะคะ ก็คือที่ เอส จี ที Winters Workshop ถ้าทรายจำชื่อมันไม่ผิดนะคะ มันจะเป็นปั๊มแก๊สใหญ่ๆที่อยู่ไปทางซ้ายของล็อกแจม ไปค่ะ ไปเอารถกัน ที่นี่มีรถให้เราขับหลายคันเลยนะคะ เลือกเอาคันไหนก็ได้ ส่วนมากน้ำมันก็จะมีอย่างน้อยครึ่งถัง ถ้าคิดว่าไม่พอนะคะ สามารถจอดเติมน้ำมันได้ก่อน ลงรถแล้วก็จอดใกล้ๆกับหัวจ่ายน้ำมันนะคะ จากนั้นเพื่อนๆก็กดที่ตัว E นะคะ ที่ปั๊มนะคะ โอเค กดที่ E นะคะ แล้วก็คลิกซ้ายค้างนะคะ จะเป็นการเติมน้ำมัน แต่ว่ามีคนยิงก็จะต้องหนีก่อนนะคะ ขับแบบนี้ค่ะ หนึ่งพัน เมตร อ้าว เอาใหม่แล้วกันนะ เปลี่ยนบรรยากาศบ้างนะคะ มาที่ Rocky Reels ค่ะ ที่นี่ก็มีรถ Quad Crasher เหมือนกันนะคะ ไม่จำเป็นจะต้องเป็นโซนที่เป็นแบบหิมะ หรือว่าโซนดูเป็นคริสต์มาสคริสต์มาสเท่านั้น ที่ทะเลทรายก็มีเหมือนกัน หรือปั๊มแก๊สอื่นๆนะคะ ก็มี ทรายคิดว่ามีทุกๆปั๊มแก๊สเลย แล้วก็น่าจะมีทุกเมืองด้วย ไม่จำเป็นจะต้องแบบลงที่เดียวกับทรายเท่านั้น อ่ะนี่นะคะ พอเจอรถแล้วทรายก็ออกแว้นเลยค่ะ ระยะทาง หนึ่งพัน เมตรเนี่ย คิดว่าน้ำมันครึ่งถังก็พอนะคะ ไม่จำเป็นจะต้องเติมให้เต็ม รถคันนี้ถ้าต้องการ boost speed ให้กด Space Bar นะคะ แต่มันจะเป็นการเผาน้ำมันแบบกินน้ำมันเยอะมากๆ ถ้าทำแล้วแบบตายก่อนนะคะ ก็สามารถไปทำตาต่อไปสะสมได้แบบที่ทรายทำอย่างนี้เลยค่ะ ถ้าหากว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์ เพื่อนๆสามารถช่วย support ทรายได้โดยการ donate มายัง True Money Wallet หรือจะเป็น Prompt Pay ตาม คิว อาร์ Code นี้ได้เลยนะคะ ทรายไปก่อน เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ